สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับ
Talking Thailand นะครับ
เปิด
พี่ชูวัฒน์
ชดซดกันเลยไหม
ผม คุณผู้ชมพี่ชูวัฒน์ผมบอกงี้
ซัดกันเลยไหม
อาจารย์วิโรจน์เข้ารายการมาก่อนเข้ารายการบอกว่าอุ้ยวันนี้ผมเหนื่อยแล้วผมไม่ไหวแล้วผมพอแล้ว
ผมผมจัดมาสามภาคแล้วเนี่ย ไป
ยังไม่หยุดเลยฮะ
ไปแซวใน Sugar Free ใช่ไหม มา Wake Up
มาแล้วจัดใหญ่มาก
แล้วก็มา
ครับวันนี้เราเจอกัน สามรอบนะฮะชู
Talking Thailand
ฮะ
การ์ฟรีเนี่ยใครไม่ใครไม่รู้ไม่ไปดูนะฮะเพราะว่า
อ่า
ไม่จะไม่ปรากฏหน้าแต่ว่าวิโรจน์เข้ามากลางรายการเลยครับเสียงแทรกเข้ามาแบบซัดผมเต็มที่เลย
คือ
ชูการ์ฟรีนี่ต้องเปลี่ยนชื่อรายการ
เออ เป็น
ทำไมอาจารย์ต้อง
ด่วนเลยอ่ะ
Sugar Coat
เข้าไปในรายการเขา
ผมขับรถมาแล้วผมฟังพี่ชูไง
อ่า
ทีแรกผมก็พิมพ์รักพี่ชูอะไรอย่างเงี้ย
อ่า โอ
เพราะผ้มชอบการวิเคราะห์ของพี่ชูมากแต่วันนี้พี่ชูขี่ม้าเลียบค่ายเยอะเกินไป
อ่าอ่าอ่า อืมนะ
มาตั้งชื่อรายการใหม่
ไม่ถูกใจบางแบก
อ่าตั้ง
ชูการ์โค้ด
Sugar Coat
เคลือบน้ำตาล
<laughs> ไม่ฟรีแล้วไม่ฟรีแล้ว
ไม่มีอะ
โค้ชอย่างเดียวเลยอ่ะนะฮะ อ่ะวันนี้ Talking Thailand นะครับพิธีกรอาจจะเซตเดิมกับ Wake Up Thailand แต่เปลี่ยนแค่ผมคนเดียวนะ
นะ
นะฮะแต่ว่าสินค้าของเราเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
นะ
แล้วก็เมื่อกี้เพิ่งเปิดเข้าไปดูใน Facebook นะฮะคือมันจะมี Memory ใช่ไหมที่จะบอกว่าเมื่อปีที่แล้วเป็นยังไงบ้างปรากฏว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยยอด Subscribe ใน YouTube อยู่ที่สี่ล้าน
อืม
นะฮะวันนี้ฮะผมเพิ่งดูล่าสุดคือใน YouTube เนี่ยอยู่ที่ สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่น อีกนิดหนึ่งห้า
อ้าว
โอ้โ
ล้านแล้วนะ
เหลืออีกนิดเดียว
นี่วิชูวัฒน์ให้ดู
ห
อีกนิดเดียว
เราเราเรียกไหม
ฉลองฉลอง
อ้าว
เราเรียกไหมฮะ
ในรายการนี้ให้ถึงห้าล้าน
ติ่งส้มที่อยากด่าเข้ามาครับ
ฮะ
กรุณากด follow ด้วย
ผมก็นึกว่า memory ของจิ๊บวีรานันท์ขึ้นมาว่าวันนี้เป็นวันครบรอบ ยี่สิบห้า ปีพรรคไทยรักไทย
อ่
อะไรอย่างนี้
ก็เปล่า
า ไม่ไม่ไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่โอ้ย
อุ้ยถ้าห้าล้านนี่ก็จะขอบคุณทุกท่านเลยที่กรุณาทั้งพี่ไอโอ
ใช่ไหม ใช่
ทั้งพี่ส้มทั้งคน ใช่ไหมที่ชมเป็นแฟนคลับเหนียวแน่นขอบคุณที่กดให้เรา
ครับครับ
ครับห้าล้านนี่มันกี่คนอ่ะ
เรียกว่า โอ้
เยอะนะ
ห้าล้านซับอ่ะก็คือคือห้าล้านซับ
ก็รวมอวตารด้วยวะ
ก็รวมรวมมาเหอะ
ไม่สามารถแยกได้แต่จะบอกว่าหกห้าถึงหกหกเนี่ยผ่านมาหนึ่งปียอดขึ้นหนึ่งล้านเนี่ยโอ้ไม่ธรรมดานะฮะ
เกือบล้านหนึ่ง
ไม่ธรรมดาฮะห้าล้านนี่อันดับต้นๆของของประเทศหรือเปล่า
ใช่ใช่ อืม
โอ้ยแต่เรา
ก็ใช่อ่ะ
สำนักข่าว
ก็สู้พวกข่าวสดพวกอะไรได้ป่ะ
อืมอืม
ใช่ใช่หุ้นข่าวสดเขาเป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้ว
ครับ
อ่า
ในเรื่องออนไลน์
ครับ ใช่ครับก็
นะฮะยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่กรุณานะกด subscribe เราแล้วก็
อ่า ฮะ ครับ อืม
ชมเราเมื่อไหร่ก็ได้
ครับ
ด่าเราเท่าไหร่ก็ได้นี่มาจัดมา
ฮะ ฮะเพราะฉะนั้นเราจะมีโปรโมชั่นพิเศษซึ่งก็คือเหมือนเมื่อวาน
นะฮะ เหมือนเมื่อวานจนถึงสิ้นเดือน
โปรโมชั่นเดียวกันจนถึงสิ้นเดือน
ส่วนใครที่บอกว่าโอ้ถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมโปรน้อยจังไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวหนึ่งสิงหาคมมีไหม หนึ่งสิงหาคมมีไหมอาจารย์
ฮะ ไม่แกล้งเลย
แก้ไง
เดือนหน้าไม่มี
อ๋อเดี๋ยวไม่มีน่ากลัวมาก
<laughs> อยากซื้อซื้อไปเลยเดือนนี้
โอ้เดือนหน้าไม่มีนี่มีคนลงแดงตาไอ้นะตาสว่างกับ
ใช่
ตา
ทูน่า
ใช่
สว่างเลยใช่ไหม
หยองนะ
อ่านี่จะถามหน่อยการเมืองตอนนี้เนี่ยนะระหว่าง น้ำพริกตาแดงแม่เจ้า Voice กับ
อ่า อ่าฮะ
กับอะไรดี
กับอะไรฮะ
กับอะไรดีล่ะ
เอาอะไร กับ
น้ำพริกคางกุ้งอะไรอย่างนี้เหรอ
ป๊อปคอร์น
อ่าน้ำพริกคางกุ้ง
อ่า
อ่าเปรียบเปรียบการเมืองไทยตอนนี้เป็นอะไร
เปรียบกัน มันต้องเป็นน้ำพริกคางกุ้งรสต้มยำคุณมันแซ่บจัดจ้านมาก
ต้มยำ มันมัน
อันนี้มันออกแนว เปรี้ยว
อ่าอ่าอ่ามันนัวมันนัว
พอดีพอดีมันนัวอันนี้มันนัว
มันเหมือนเราเคี้ยวสบู่มากกว่า <laughs> มันขมขื่นก้ำกลืนมากการเมืองตอนนี้น่ะ
อันนี้เหรอ อันอันนั้นอะใช่ฮะ
โอ้โอ้ได้นะ
อันนั้นสำหรับเราครับ
นะฮะ
นะแต่สำหรับสภาวะทางการเมืองทั่วไปมันเผ็ดร้อนนะสถานการณ์เปลี่ยนทุกวัน
ใช่ใช่
ฮะเพราะฉะนั้นต้องเป็นยาสมุนไพรยาไอ
ครับ นะ
สมุนไพรหอม
สมุนไพรหอมฮะอ่าถ้างั้น
นะเอาไว้ดมมา
ครับ
จะเหมาะถ้างั้นจะเหมาะ
นะฮะ
ครับที่เราพูดมาเนี่ยมันมีอยู่ในโปรโมชั่นนั้นหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นเซ็ตของกินของใช้นะครับกับกระเป๋าผ้าสีแดง
เดี๋ยวขออนุญาต อ่าขออนุญาตแบบผมไล่ดูนะเผอิญใครจำน้องชอของเราได้ไหมน้องเชษอ่ะ
ฮะ จอ อ่ะ
เชษอ่ะน้องเชษอ่ะ
อ๋ออ่าอ่าอ่า
อดีตบกเรา
เออผมเรียกใช่เชษเชงโก้เนี่ย
อ่าอ่า ครับ
ฮะ
ต้องขอบคุณมากนะฮะคุณสรุปมาให้เลยว่าวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ฮะ อ๋อ
เป็นบรรทัดบรรทัดบรรทัดแล้วเราจะเห็นเลยว่ามันสวิงแล้วมันก็จะมีผลต่อความเครียดของเราเยอะพอ
ครับ อืม
ใช่ครับก็
สมควรนะต้องขอบคุณน้องเชษด้วยที่
<laughs>
โปรดทราบว่าเมื่อวานนี้อาจารย์วิโรจน์
กรุณาสรุปให้ตลอด
ครับ
นอนไม่หลับนะฮะ
นอนไม่หลับเลยฮะ
โอ้ถึงขนาดนอนไม่หลับเลย
ฮะนอนไม่หลับนะฮะ
ก็เฟซบุ๊
นี่
เครียดเครียด
กรัวๆฮะทัวร์ก็ลง
ครับครับ อาจารย์ใจเย็นมีคนบอกว่าอยู่ทีมอาจารย์วิโรจน์ค่ะนี
เมียก็ด่า เอ้ย
่
นะ
นะฮะมาให้กำลังใจ
นั่น มาถึงนี้ก็คือเขาเรียกว่าอะไร
แยกทีมกันละ
อยู่ทีมอาจารย์วิโรจน์เนี่ยคือว่า <laughs> ให้ผม <laughs> ไม่มีผมไม่มีข้างแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวทีมพี่ชูวัฒน์ก็จะมานะฮะอ่ะศูนย์
นะ
สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่นะครับรวมถึง voice ที วี ดอท ช็อป สั่งซื้อสินค้าของ Voice Plaza ผ่านได้สองช่องทางนี้รวมไปถึงออนไลน์อื่นด้วยนะครับ Facebook YouTube พิมพ์ว่า
นะ
Voice Plaza
นะ
รวมถึง TikTok ด้วย
ดีลซื้อ
ฮะ
พวกกล่องนายแบกนางแบบพี่ชูยังไปส่งอยู่ปะ
จะส่งอยู่ถ้าส่งถ้ามี
ถ้ามี
นะ
ถ้ามีส่งอ่ะทีนี้เรื่องหนึ่งที่ส่งวันนี้ครับ ส่งญัตติ
อ่า
ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญไปให้กับประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับพรรคก้าวไกลเองเขาก็เปิดเกมสู้ฮะในการปิดสวิตช์สวกันอีกรอบหนึ่งนะครับแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีการยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวฮะ เมื่อเช้าก็พูดไปแล้วแต่ผมถามทีนี่ยื่นเลยเหรอ
ยื่นแล้วฮะ
ใครใครเป็นรัฐบาลใครเป็นฝ่ายค้านเนี่ย
ยื่นเลยฮะ
ยัง
ยังไม่มี
คอรมอคือไหนฮะ
ไม่มี ยังไม่มี
มัน
ยังไม่มียังไม่
เพื่ออะไรฮะ
อันนี้ใช้อำนาจฝ่ายนิติบัญญัติถูกไหม
เออ
อันนี้เพื่ออะไร
ใช่แต่ว่ามันมีสามขั้นตอนไง
ครับ
ขั้นตอนแรกก็คือจะต้องมีสวโหวตหนึ่งในสามก็คือแปดสิบสี่คนอันนี้ส
อ่าครับ อืม
ในช่วง
วมีอยู่แล้ว
ฮะ
ในช่วงญัตติที่หนึ่งใช่ไหม
แต่ขั้นที่สามเนี่ยจะต้อง
ครับ
เหนื่อย
ใช้เสียงฝ่ายค้านหนึ่งในยี่สิบ
อ่า
อ่า
ซึ่งก็คือยี่สิบห้าคนตอนนี้
นะฮะ
อ่า
คือปัญหาคือยังไม่มีฝ่ายค้าน
ฝ่ายค้านเขายังไม่ยอมรับเลยครับว่าเขาเป็นฝ่ายค้านนะฮะ
อ่าแล้วจะทำยังไง ใช่ใช่
ฮะเพราะฉะนั้นแล้วมันไม่ครบไม่ครบองค์ประกอบ
อ๋ออันนี้ก็เลยคำถามของอาจารย์ ครับ
อืม
ตามการแก้ไขแต่ว่าถามว่าเป็นอุปสรรคไหมผมว่าก็อาจจะไม่เป็นอุปสรรคปัญหาคืออาจจะต้องมีคนมีคนจะไปยื้อตีความไง
อืม อืมอืม
อืม
ว่าฝ่ายค้านอ่ะยี่สิบห้าคนอ่ะที่จะต้องผ่านในขั้นตอนวาระสามเนี่ยมัน
อ๋อ ครับ อืมอืมอืม
มันคือใคร
คือใครกันแน่ฝ่ายค้าน
คือใคร อืมใช่ฮะ
นะฮะคุณชัยธวัฒน์นะครับตั้งข้อสังเกตนะฮะผลคะแนนที่ออกมาส่วนหนึ่งมาจากสวที่แสดงเจตจำนงมาตั้งแต่ต้น
ครับ
และมาจากการประสานพูดคุยแต่ต้องยอมรับว่ากระแสกดดันสวในช่วงโค้งสุดท้ายมีทั้งข่มขู่และกระแสข่าวเสนอผลประโยชน์เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้สวหลายคนนั้นเปลี่ยนใจและเมื่อถามว่าหนักใจหรือไม่กับการประสานสวคุณชัยธวัฒน์หัวเราะก่อนยอมรับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ต้องทำให้ดีที่สุดซึ่งสวที่ประสานไว้ก่อนหน้านี้มีมากกว่าสวที่โหวตให้มากแต่ต้องยอมรับว่ามีกระแสกดดันมากจริงๆ นั้นต้องหารือกันต่อในพรรคนะครับและกับพรรคเพื่อไทยว่าจะดำเนินการอย่างไรก่อนการโหวตครั้งต่อไป
อืม ครับเห็นว่าตัวร่างฉบับนี้เนี่ยทำไว้สักพักหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็สสในพรรคก้าวไกลเนี่ยลงชื่อไว้แล้ว เมื่อคืนนี้พอโหวตเสร็จก็มีการสรุปกันว่าโอเคต้องยื่นละเพราะไม่งั้นเนี่ยระยะเวลาดำเนินงาน
เดี๋ยวนะ
ดำเนินการของการ แก้ไขกฎหมายนี้มันจะนานเกินไป
อาจารย์ปิยบุตรพูดหรือเขาคิดไว้ก่อน หรือมันกลับมามาปรับตอนหลังจากที่คุณปิยบุตรพูดแล้ว
เขา คุณชัยธวัฒน์บอกว่าร่างมาสักพักแล้วไอ้สักพักนี้ไม่รู้เมื่อไหร่
ร่างมาร่างมาร่างมาสักพักแล้วแล้วจริงๆการคุยเรื่องนี้เนี่ยข่าวเนี่ยผมรู้มาก่อนละ
อ่า
อ่า
ก่อนปิยบุตรจะโพสต์ละ
ครับครับ
อ่าเพราะฉะนั้นไม่รู้ว่ามันจะเป็นการแต่ว่าจริงๆในข้างในเนี่ยปิยบุตรคิดก่อนหรือว่ายังไงก่อนไม่รู้
ไม่รู้เหมือน
แต่มันเป็นการพยายามจะตอบโต้และพยายามจะ ที่ปิยบุตรชี้แจงคือมันเป็นความพยายามทำให้ถึงที่สุด
ครับ
ว่าเรากำลังสู้ให้ถึงที่สุดเพื่อจะผลักดันให้พิธาเป็น
อืม
เดี๋ยวนะฮะอันนี้แหละฮะพี่คือการสู้ที่ถึงที่สุด
นายก
อืม
คุณไปคุณในอาทิตย์หน้าเนี่ยนะฮะ
ก็
อืม
คุณไปหาโหวตมาที่มันขาดไปเนี่ยนั่นคือการสู้ให้ถึงที่สุดหรือเปล่า
อืม
มันก็มีคนคิดไงว่ามันไม่มีทางแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วก็ปิดสวิตช์สวเลย
มันไม่มีทาง ใช่ไหม
อืมอืม
อ่าก็คือตรงนั้นเนี่ยทางหนึ่งอ่าละไปดันดู
ทีนี้
อืม
ทางนี้ก็ดันไป
ถามหน่อยถามหน่อยว่ากี่เปอร์เซ็นต์
อืม
possibility กี่เปอร์เซ็นต์
จริงๆแล้วถ้าดูตัวเลขนะ
อืม
ตัวเลขของการ โหวตนายกเนี่ย
ครับ
มันต้องการแค่ห้าสิบกว่าหรือหกสิบใช่ไหม
อ่า ครับ
แต่ว่าตัวเลขของสวเนี่ยมันต้องการแปดสิบสี่
อืม
อืม
อ่าแต่ว่าทีนี้เขาไปบอกว่าคือสิ่งที่ปิยบุตรพูดแล้วก็สิ่งที่หลายๆคนพูดเนี่ยคือว่าก็ในเมื่อสวเขามีเหตุผลไงว่าเขาอยากจะปิดสวิตช์ตัวเองด้วยการงดออกเสียง
งดออกเสียงครับ
ก็ใช้เหตุผลนี้แหละ
อ่า
ก็ยื่นร่างแก้ไขไปเลยก็
อันนี้อันนี้
อ่
ปิดไปเลยดิ
อันนี้ไม่น่าจะใช่ฮะ
า
อันหมายถึงว่า
อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าการคิดเข้าข้าง
เขาคิดอย่างนั้น
อ่า
ตัวเองว่างดออกเสียงแปลว่าต้องการกดสวิตช์ไม่ฮะ
ฮะ
เขาแค่ไม่ต้องการแสดงตัวโดนยำตีนนั่นเองแต่ผลมันคืออะไรฮะ
แต่ ใช่ แต่หลายคนสวเขาเขาแถลงอย่างนั้น
ผลมันคือไม่นับอยู่ดีใช่ไหม
อ่า
ไงสวเขาบอกอย่างนั้นไงอย่างเช่นนวรนวรัตน์เนี่ยก็บอกว่าฉันปิดสวิตช์สวเพราะว่าสวไม่ควรจะมีบทบาท
ไม่อยากใช้อำนาจตัวเองอือฮึ ครับ
งั้น
แล้วในการเลือก
ครับ
งั้นไป make sure นะครับว่าถ้าวันนี้เขาบอกงดพวกคุณก็ทำงานหน่อยแล้วไปถามเขาว่าคราวหน้างดจะเปลี่ยนเป็นโหวตเพื่อปิดสวิตช์หรือเปล่า
อ่า
เพราะคราวหน้าถ้าเขาบอกว่ายังงดออกเสียงเนี่ย
อืม
ไม่นับว่าปิดสวิตช์นะครับ ประเด็นคืออย่ามาหลอกกันเลยดีกว่าฮะ
หมายถึงสวหลอกหรือว่า
ทั้งคู่แหละฮะ ใช่ไหม
ก็ ก็แต่ไม่แต่อาจารย์วิโรจน์ต้องเข้าใจว่าเขาเป็นพรรคการเมืองไงเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยในเมื่อประชาชนสั่งให้เขาเป็นนายก
อืมอืม
เขาก็เลยต้องพยายามดันให้ถึงที่สุด
ครับ
ช่องทางไหนมีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ต้องพยายาม
ก็ทำ อ่า
พี่อะไรที่ต้องทำทำไมไม่ทำก่อน
อืม
ไอเนี่ย possibility มันน้อยยิ่งกว่าไปขอโหวตไง
อันนั้นก็ทำไง ทำไปด้วยทำไปด้วย
ที่ผ่านมาทำเหรอ
คืออย่างนี้กระบวนการเนี่ย
ที่ผ่านมาทำสุดกำลังแล้วเหรอ
กระบวนการเนี่ยมัน
ที่ถามมาที่ผ่านมาคุณไปเหรอเท่าที่ผมทราบเนี่ยขอโทษแทบจะไม่ได้ไปเองเลยซะด้วยซ้ำ
ไม่แน่นะเพราะว่าคนที่ไม่มาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่รับปากไปแล้วอย่าง
ไม่มี
แล้วเปลี่ยนใจ
น้อยน่าจะรับปากกับคุณสิริกัญญาไหมคุณสิริกัญญาไม่ได้เป็นคนที่พูดไปเรื่อยๆนะคุณสิริกัญญา
ครับ ครับ
พี่ครับคุณสิริกัญญาคือใครคุณพิธาคือใคร
ก็คงจะ
มันไม่เหมือนกันนะฮะ
อ๋อนี่หมายถึงอาจารย์วิโรจน์ก็หมายถึงว่าให้พิธาไปเองเลย
อืม คุณพิธาที่จะไป อืม
คือผมมีความรู้สึกว่าเขาเป็นตัวแทนของเสียงได้แบบจังหนับกว่าไง
อ่าฮะก็
ครับ
ใช่ไหมมันชัดกว่า
อาจจะเป็นอีกไม้ก็ได้สัปดาห์นี้
แล้วสำหรับผมเนี่ย
ก่อนจะถึงวันพุธเนี่ย
อืม
การไปคือการแฉ
ครับ
การไปคือการแฉการไปเพื่อให้รู้ว่าคุณ
อืม
ฉันไปหาคุณแล้ว
ไปคุยกับใคร
อ่า
แล้วคุณจะไม่ให้เหรอ
เออ
อ่า
อ่า
นะ
อ่าอ่า
มันมีคณะกรรมการอะไรของคุณเสรีคุณอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
อ่า
ครับ
คุณเข้าไปนั่งคุยในคณะกรรมการนั้นเลยสิ
ฮะ
อืม
น่าสนใจก็ผมว่าก็ลองทางนั้นดู
ครับ
อย่าไปคิดเรื่องอะไรล่ะนี่ไม่ใช่การไปขอคะแนนแบบก้ม
แล้ว
กราบแบบนั้นไม่ใช่อยู่แล้วนี่เป็นการไปดิวเลย
อืม
ไปดิวแบบ
อืม
โดยตรงเลยครับ
ตรงๆว่า
อ่า
ครับ
เงื่อนไขสวเนี่ยมันถูกบังคับมาในรัฐธรรมนูญที่ไม่ชอบธรรม
อืม
แต่คุณจะต้องปิดตัวเองเพื่อ
อืม
แต่ใจแต่ใจผมเนี่ยนะพี่สิ่งที่ง่ายกว่าคืออะไรรู้ไหมกับสวเนี่ย
อะไรด้วยการโหวตให้เรา
สิ่งที่ง่ายกว่าสวก็คือการพูดกับนักการเมืองที่ตอนนี้เป็นฝ่ายค้านและมาจากเขาเรียกว่าหีบบัตรเลือกตั้งเหมือนกันเขามีศักดิ์ศรีของเขานะ
อืม ครับ
แต่คุณต้องไปคุย
อ่าใช่ใช่
คุณมีความพยายามที่จะคุยกับเขาเนี่ยมากน้อยแค่ไหนอะรู้ว่าไม่ชอบคำว่าดีลเนี่ยแต่มันต้องคุยไง
ครับ อืม อืม อืมใช่ฮะ
มันต้องคุยไง
ฮะ
แต่ทีนี้ถ้าสุดท้ายแล้วเรื่องของการปิดสวิตช์สวยกเลิกมาตราสองเจ็ดสองไม่สำเร็จนะฮะอาจารย์ปิยบุตรบอกว่าไปเป็นฝ่ายค้านเลยดีกว่า แต่อาจารย์ปิยบุตรย้ำแบบนี้ว่าเป็นความเห็นส่วนตัวและนี่ไม่ใช่การครอบงำพรรคนะ
นี่แหละ ประเด็นมันอยู่แค่นั้นแหละ อ๋อฮะแต่ดีดรับกันเลยนะฮะคนในพรรคเนี่ย ผมเลยบอกไงว่าจริงๆเนี่ยสิ่งที่คุณพูดเนี่ยมันคือสองเรื่องด้วยกันซึ่งเป็นข้อเสนอหนึ่งคือทำสองเจ็ดสองแต่ถ้าสองเจ็ดสองไม่ผ่านขอเป็นฝ่ายค้าน
ครับ อืม ครับ อืม
แปลว่าอะไรเป้าหมายคุณคุณอยากเป็นฝ่ายค้านอยู่แล้ว
อืม
เพราะสองเจ็ดสองด้วยความเคารพนะฮะไม่มีวันผ่านหรอก
ครับ
ให้ตายเหอะ
อืม
ไม่ผ่านอยู่แล้ว
อืม
ถูกไหม
คือเดี๋ยวนะแล้วทำไม
ขนาดขนาดคุณจะเป็นนายกมาตามครรลองเนี่ยเขายังไม่เอาคุณเลยเนี่ย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้นี่คือการกดปุ่มทำลายตัวเองนะครับ
อืมอืม
อันนี้อันนี้ผมจะผมจะช่วยอาจารย์วิโรจน์
ใครจะทำ
อืม
ผมแค่สงสัยว่า เมื่อพิธาไม่สำเร็จปิดสวิตช์สวไม่สำเร็จ
ครับ
และทำไมไม่ให้พรรคอันดับสองซึ่งอยู่ในแปดพรรคร่วมของคุณนี่แหละ
อืม อืม
เป็นนายกแล้วคุณก็เป็นร่วมรัฐบาล
อืม ครับ
อืม
ทำไมต้องไปเป็นฝ่ายค้าน
เออ
นั่นสิ
ทำไมต้องเป็นช้อยนั้นใช่ไหม
ก็เพราะอะไรฮะก็เพราะว่าอะไรเพราะคำถามไม่มีอะไรหรอกครับคุณอยากแลนสไลด์ไงรอบหน้า
มันเป็นคำถามจริงๆ
อ่า
นั่นแหละประเด็นก็คือว่าอันเนี้ยเมื่อคืนนี้ก็มีคนเมสเสจมาถึงผมนะหลังจากปิยบุตรโพสต์หนึ่งชั่วโมงเนี่ยผม
แค่นั้นแหละฮะ ประเด็นมันคือแค่นั้น ใช่ฮะ
ครับ
เข้าไปดูผมก็ยังไม่ทันได้อ่านปิยบุตรเลยคนนั้นก็มาบอกว่าพี่คิดยังไงกับอาจารย์ปิยบุตร
อืม อืม อืม
แล้วผมก็ไปอ่านอ่านเสร็จปุ๊บก็มาตอบว่าก็ก็เป็นไปตามนี้แหละก็เราก็คาดการณ์กันได้อย่างนี้แกก็บอกว่า
อืม ครับ
คนนี้ก็บอกว่าผมก็เชียร์ส้มมาตลอดนะแต่ว่าครั้งนี้รู้สึกว่าทำไมถึงทิ้งเพื่อน
อืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเออมันก็มีความรู้สึกแบบนี้นะมันก็
อ๋อ
ไม่เป็นไร
สะท้อน
ที่ผ่านมาก็ระแวงเพื่อนแต่อย่าทิ้งนะ
อ่า
ตอนนี้กูจะทิ้งแล้วถ้าไม่ได้ดั่งใจนั่นคือข้อที่หนึ่ง
อ่าอ่า
ถูกไหมฮะข้อที่สองเนี่ยอันนี้
อ่า
ข้อที่สองเนี่ยง่ายนิดเดียวเขาเลือกให้คุณมาบริหาร
ครับ อืม
แล้วคุณเองก็พูดว่าเป็นรัฐบาลเป็นฝ่ายค้านอะไรมันไม่สำคัญ
อืม อืม
แต่สิ่งที่มันสำคัญจริงๆคือคนเจตนารมณ์ของคนโหวตเนี่ย
อืม
อยากให้คุณทำงาน
ครับ
ครับ
ผมไม่ต้องการให้พรรคก้าวไกลด้วยความเคารพนะครับตลอดสี่ปีที่ผ่านมาคือพรรคแห่งอุดมการณ์
อืม อืม
และจะเป็นพรรคแห่งอุดมการณ์ต่อไปอีกสี่ปี
อืม
โดยที่ไม่ไม่เขาเรียกว่าพิสูจน์ตัวเองด้วยการทำงานเอาอุดมการณ์มาปรับเป็นนโยบายและสร้างประโยชน์ให้ประชาชนเนี่ย
อืม ครับ
ผมว่ามีประโยชน์มากกว่าเป็นฝ่ายค้านเยอะแยะไปหมด
อืม อืม
คืออาจารย์วิโรจน์กำลังจะเสนอว่ายังไงก็อยากให้ร่วมรัฐบาล
ใช่เพราะประเด็นคือง่ายนิดเดียวการที่คุณพลิกออกมาปั๊บเนี่ย
อา ครับ
ความหมายก็คือพรรคเพื่อไทยจะทำยังไงล่ะฮะสำหรับหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงที่หายไป
อา ครับ
คุณก็ต้องเอาฝ่ายที่ขอโทษพวกส้มเขาไม่ชอบแล้วก็ตั้งเงื่อนไขว่าจะไม่รวมด้วยเนี่ยเข้ามารวมถูกไหมทั้งหมดนี้เนี่ยเพื่ออะไร
อืม อืม
ก็เพื่อให้พรรคก้าวไกลดูพรรคเพื่อไทยดูแย่ไหมอ่ะ
อืม
ซึ่งก็ไม่เป็นไรนะ
ครับ
ผมมีความรู้สึกว่าแมนแมน ถ้าพรรคไม่ไม่ไม่
คือในทางนึงก็คือว่าถ้าเกิดว่าตัวเองไปเป็นฝ่ายค้านเนี่ย
อืม
เท่ากับพรรคเพื่อไทยให้ไปร่วมกับภูมิใจไทยหรือไม่ก็พลังประชารัฐ
แน่นอนเขาต้องรวมไงฮะ
ไม่งั้นก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้
หรือจะเอาพรรคเพื่อไทยมาเป็นฝ่ายค้านด้วย
อา
มันก็กลายเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย
ไม่ได้ อ่ามันก็ไม่ได้
ไม่ได้
ถูกไหม
ใช่
ๆไม่ได้
เออ
เงื่อนไขนี้มันตายอยู่แล้วมันบังคับอยู่แล้วใช่ไหมเพราะตัวเลขมันบังคับ
อืม
อืม
ก็เอ่อแต่ถ้าเกิดเขาบอกอะว่าเขาเป็นฝ่ายค้านแต่เขาโหวตให้เพื่อไทยเป็นรัฐบาล
มันไม่เกี่ยวไงพี่เวลาคุณบริหารจัดการคุณก็ต้องการเติมให้เต็มเกินสาม
ใช่
สองร้อยห้าสิบเอ็ดอยู่ดี
ครับ ครับ
อืม
ถูกไหมฮะ
อืมทีนี้ผมจะอธิบายอย่างนี้เวลาการเสนอญัตติปิดสวิตช์สวเป็นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย
อืม อืม ครับ
มันจะเกิดขึ้นหลังจากมีการโหวตนายกพิธา
อืม
รอบสอง
ครับ
เผลอๆไปหลังรอบสาม
ครับ
กว่าญัตติจะบรรจุ
อืม
และกระบวนการมันจะต้องมีเวลาทิ้งสิบห้าวันเพื่อจะโหวตในมาตราสามไอ้วาระสามอะไรอย่างนี้นะ
สาม ครับ ครับ
มันจะเลยเวลาที่พิธาจะได้เป็นนายกไปแล้วในทางการเมืองเนี่ยคุณจะโหวตได้กี่รอบล่ะผมคิดว่าแรงกดดันณวันนี้รวมทั้งท่าทีของก้าวไกลเองเนี่ยอาจจะยอมสามรอบสี่รอบแต่ว่าคงไม่นานไปกว่านั้นเพราะ
อืม ครับ อืม ครับ
มันจะเสื่อมเสียไปถึงก้าวไกลด้วยว่าไม่ยอมปล่อย
ครับ อา
อะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้น
อา
เอาเข้าจริงปิดสวิตช์สวเนี่ยเผลอๆเนี่ยจะมีประโยชน์กับเพื่อไทยมากกว่าถ้ากรณีเสนอเพื่อไทยเป็นนายกเพราะสมมุติว่าคุณปิดสวิตช์สวไปเนี่ยจังหวะเวลานั้นเนี่ยมันอาจจะถ้าสำเร็จนะ
ครับ ครับ
สวเขารู้สึกว่าเขาต้านก้าวไกลเสร็จแล้วแล้วก็ยอมปิดสวิตช์ตัวเอง
อืม
อืม
ถึงเวลานั้นเนี่ยคนที่ได้รับการเสนอชื่อเนี่ยอาจจะเป็นคนอื่นเนี่ยที่ไม่ใช่พิธา
อืม
อา
อืม
ครับ จังหวะมันเป็นอย่างนั้น
แต่ใจผมเนี่ยทางออกยังมี
เพราะฉะนั้น การ หลักการเนี่ยเรื่องปิดสวิตช์สวเนี่ยมันยังต้องเดินหน้าต่อ
ครับ อืม
อ่าไม่ว่าจะมันจะเป็นนายกคนไหนยังไม่ต้องสนใจเรื่องนายก
พี่ชูวัฒน์มันใช้เวลาเท่าไหร่ทั้งหมดเนี่ยกระบวนการเนี่ยถ้าออกมาเป็นกฎหมายเนี่ย
ผมว่าไม่ต่ำกว่าสามเดือน
ไม่ต่ำกว่าสามเดือน
อาใช่ประมาณ สามถึงสี่ เดือน
และถ้า
อืม
ที่คุณประเมิน
และสามถึง
ถ้า
ไว้
สี่เดือนปั๊บ
เป็นตามปกตินะ
สวแปดสิบกว่าเสียงไม่ยกมือให้เวสไหม
ถ้าสมมุติว่าถ้าสมมุติว่าพิธาเนี่ยเขาโหวตแล้วแล้วพิ
อืมอืม
อ่า
ธาถอยสมมตินะจังหวะมันจะ
ครับ
สาม สี่ ครั้งห้า
อ่า
ครั้งอะไรก็แล้วแต่แล้วพิธาถอยไม่ยอมเป็นแล้วเนี่ยนะก้าวไกลจะ
อืม
พี่เชื่อไหม
ไม่เหลือแคนดิเดตเลย
เขาก็จะสวก็จะไม่ยอมอยู่ดีเพราะมันกลายเป็นว่าคุณมีไม้อาญาสิทธิ์พิธาไปแล้ว
ครับ อืม อืมๆ
ทีนี้กูจะขวางเรื่องอื่นบ้าง
อา
ใช่ไหมที่มันมีความจำเป็นที่จะต้องใช้สว
ครับ
สำหรับผมทางออกที่ง่ายไม่ได้หมายความผมว่ายังไม่ต้องพูดนะว่าจะโยนไม้ต่อให้เพื่อไทยหรือไม่
อืม ๆอืม
ที่คุณชาดาพูดเนี่ย คุณมีความพยายามที่จะหาช่องทางนี้หรือยังก็คือพรรคฝ่ายค้าน
ครับ ครับ
ที่บอกว่าคุณอาจจะต้องยอมบางเงื่อนไข
อืม
เพื่อที่จะให้ฝ่ายค้านมายกมือให้
ครับ
โดยไม่ร่วมรัฐบาลด้วยนะ
อืม
เมื่อวานนี้คือ ใครจะด่าแกยังไงก็แล้วแต่เนี่ยแต่หัวใจสำคัญมันแมนมากเลยนะ
อืมอืม ครับ
แม้ค่ะหลายคนก็บอกโอ๊ยทำไปแล้วเดี๋ยวมันก็พลิ้วอีกคุณก็ลองสิเพราะว่าถ้าเขาไม่พลิ้วคุณก็แพ้อยู่ดี
ครับ
แต่ถ้าเขาบอกว่าจะทำแล้วคุณยื่นเงื่อนไขแล้วเขาไม่ทำเขาก็สุนัขถูกไหม
อืม อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้อง exhaust ทุกอย่าง
ครับ
เพื่อ ให้ความต้องการของประชาชนเป็นจริงเพราะประเทศนี้ ไม่ใช่ทุกคนนะที่ต้องการอยากที่จะแก้หนึ่งหนึ่งสอง
อืม อืม
มันในชุดนโยบายของคุณเองมันมีตั้งสามร้อยนโยบาย
อืม
ที่มันไปสอดคล้องกับอีกหลายพรรคที่เป็นเจ็ดพรรคร่วมมารวมเป็นแปด
ครับ ครับ ครับ
มันมีหลายนโยบายซึ่งมันไปสอดคล้องกับคนที่อยู่ในพรรคฝ่ายค้าน
อ่า
ประชาชนเขารอให้แก้ปัญหาให้เขาอยู่
อ่าคืออาจารย์
อืม
แค่นั้นเอง
วิโรจน์กำลังจะบอกว่าหนึ่งหนึ่งสองไม่ใช่ทั้งหมด
อ่า
ควรจะยอมสละหนึ่งหนึ่งสองในกรณีที่จำเป็น
ครับ
เพื่อตัวเองจะได้เป็นพิธาจะได้เป็นนายก
ครับ
ก้าวไกลจะได้นำรัฐบาลเพราะนโยบายของรัฐบาลก้าวไกลเป็นนโยบายที่อาจารย์วิโรจน์ชอบอยากได้
อืม
อยากได้ดี
อยากได้เพราะฉะนั้น
อืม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 
จังหวะนี้อาจจะต้องยอมถอยก้าวยอมถอยหนึ่งหนึ่งสองไหมอ่าซึ่งเป็นเรื่องที่ยังไม่มีการตอบรับใดๆจากก้าวไกลและก้าวไกลก็อาจจะไม่ตอบรับเรื่องนี้ด้วย
ครับ อ่าอ่า ครับ
เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาเกิดมาเพราะมาตรานี้หมายถึงว่าเป็นพรรคที่
อ่า ได้คะแนนมาอย่างนี้
มีจุดประสงค์เพื่อมาตรานี้ด้วย
ครับครับ
นะฮะ
เออเฮ้ยแต่คุณชัยธวัฒน์ตอบประเด็นคุณชาดาที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่นี้แล้วด้วยเหมือนกันนะบอกว่าต้องไปถามคุณอนุทินด้วยหรือไม่ก็ต้อง
สำคัญเป็นเรื่องสำคัญ
โอ้โห
ถาม ผู้ใหญ่ในพรรคด้วย
ใช่ฮะ
ว่าจะเห็นด้วยอย่างที่คุณชาดาพูดหรือเปล่า
เดินไปถามสิครับ คุณพูดอย่างนี้หมายความว่าไง
อ่า
หมายความว่าเขาต้องเดินมาหาคุณเหรอ
อ่า
เพราะทัศนคติแบบนี้ไงมันเลยไม่จบไงเดิน
ฮะ ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าเดินไปถามแล้วแล้วอนุทินบอกโอเค
ไปสิ อ่า
อ่ะจะโอเคหรือเปล่า
จะยกมือให้แต่ว่าไม่ต้องไม่ได้เป็นรัฐบาลด้วย
แล้ว แล้วถ้าแล้วถ้าเดินไปแล้วคุณอนุทินบอกเฮ้ยนั้นชาดาพูดผมไม่ได้พูดก็ก็คุณก็รับผิดชอบไปสิ
จะเอาหรือเปล่า อ่า
นี่คนเขาฟังกันทั้ง
เออ
อ่า
ประเทศอ่ะ
ในแง่หนึ่งก็จริง
ก็อยู่ที่การ
เออ
ก็คือ
เจรจาพูดคุยกัน
ไป
นั่นแหละคือประเด็น
ถามว่าสิ่งที่ชาดาพูดเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกับอนุทินหรือเปล่า
อืม
อืม
ถ้าอนุทินรับปากด้วยแปลว่าทั้งพรรคโอเคเนี่ย
อืม อืม
อันนั้นกลับไปคุยในก้าวไกลซะ
ครับครับครับแล้วเขาจะคุยกับมวลชนยังไง
เออ
ใครฮะ
มวลชนที่เลือกเขามาไง
เดี๋ยวนะหมายถึงใครหมายถึง
จะอธิบายยังไง หมายถึง
ภูมิใจไทยเหรอ
ก้าวไกล
ก้าวไกลฮะ
เรื่องหนึ่งหนึ่งสอง
อ่า
โทษนะ ทุกคนยอมรู้หมดแล้วว่ามันไม่ได้อยู่ใน เอ็ม โอ ยู ขออภัย <laughs> มันไม่ได้อยู่ใน เอ็ม โอ ยู เมื่อมันไม่ได้ เอ็ม โอ ยู เนี่ยก็จะมีแต่พรรคก้าวไกลเท่านั้นที่จะยื่นเรื่องนี้เข้าไปและถ้าโหวตเนี่ยคุณคิดว่ามันจะออกมาเป็นยังไงทุกคนรู้ซึ้งอยู่แก่ใจแล้วว่าตัวเนี้ยไปไม่ได้
อืม ครับ
ทุกคนรู้ซึ้งอยู่แก่ใจ
อืมอืม
อ่าแต่ถ้าแค่อยากจะพูดเมื่อวานเขาก็พูดได้เสร็จแล้วนะ
อืมอืม
มันก็เป็นเรื่องที่คุณสามารถที่หยิบยกขึ้นมาได้ถ้ามันเกิดปัญหาในอนาคต
อืมครับใช่ใช่
ถูกไหมฮะ แต่ถ้าวันนี้เนี่ยคุณเปลี่ยนโฟกัสไปเรื่องที่ว่ามันจะต้องไปบริหารการจัดการ ตัวมาตราหนึ่งร้อยสิบสองในภาคการปฏิบัติเนี่ย มันจะช่วยไหม
อืมอืม
มันจะช่วยสำหรับสิ่งที่บอกว่ามันเป็นกังวล ใช่ไหมว่ามันมีคนถูกไอ้กฎหมายตัวนี้ถูกใช้เป็นเครื่องมือในทางการเมืองในการโจมตีกันเนี่ยแต่คุณพยายามที่จะหามาตรการบางอย่างตรงนี้เนี่ย
ครับ อืม
แก้ปัญหาได้ไหมอะ
อืม
ระดับหนึ่งนะมันแก้ได้ไม่หมดนะแต่คุณจะเอาสิ่งนี้เอาไปใช้ในการเลือกตั้งคราวหน้าทำไมจะทำไม่ได้
อืม ครับ
แต่ผมเนี่ยคิดว่าอีกสองร้อยเก้าสิบเก้านโยบายเนี่ยสำคัญ
อืม
ผมเจอคนโดยทั่วไปเขาถามหาสี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ
อืม
เขาถามว่าทำไมไข่ขึ้นเป็นฟองละสี่บาท
ครับ
เศรษฐกิจทำไมมันแย่
อืมอืม
นี่คือสิ่งที่เขาคนก็ต้องการการเปลี่ยนแปลง
อยากได้ ในตอนนี้ครับ
ใช่ไหมฮะเรื่อง
อืม
นี่อาจารย์วิโรจน์กำลังอยากให้ก้าวไกลเป็นรัฐบาลให้ได้พิธาเป็นนายก
กองทัพเรื่องอะไรต่อมีอะไรต่าง ผมอยากให้เขาเป็นเพราะว่ามันจะเคลียร์ปัญหาไปเยอะเลยพี่ผมพูดตรง
อืม ครับครับ ใช่ใช่
มันจะได้เข้าสู่กระบวนการที่มันเป็นไปตามครรลอง
อืม
แต่ก้าวไกล
ความต้องการของประชาชนเนี่ย
อืม
มากที่สุดเท่าที่จะเป็นได้อยากได้ร้อยมันไม่ได้ร้อยในทางการเมืองเนี่ย
เป็นไปไม่ได้นะ
บางทีคุณอยากได้ร้อยคุณอาจจะได้แปดสิบก็ถือว่าคุณชนะแล้ว
ครับ
แต่ในทางการเมืองคือตัวตนของก้าวไกลเนี่ยมันมันคือเรื่องหนึ่งสองนะถ้ายอมเนี่ยมันก็เสียตัวตนนะ
อืม ครับ
แต่ผมคุยกับคนบางคนที่อยู่ในหนึ่งถึงสองเนี่ยเขาบอกไม่ใช่นะพี่
อืม
เขาบอกว่านี่เป็นสิ่งที่เขาตอบรับในสิ่งที่กลุ่มคณะราษฎรเนี่ยเด็กๆเนี่ยนะหมายถึงว่าพวกเขาเรียกว่าอะไรคณะเขาเรียกตัวเองว่าอะไรนะเด็กอะ
ครับ กลุ่มราษฎร
กลุ่ม
กลุ่ม
นะ
ราษฎรเนี่ยเขาหยิบยกเรื่องพวกนี้ขึ้นมาและเขาเอาสิ่งที่เป็น
ราษฎร
concern ของเยาวชนเนี่ยมาพูด
อืม
เขาไม่ได้เป็นจุดเริ่มต้นนะมันมีคนอธิบายผมแบบนี้
อ่ะ
คือคือเด็กๆเขาเสนอไปนู่นเลยยกเลิกใช่ไหมแต่ว่าก้าวไกลเสนอแก้ไข
ครับ ใช่ใช่
แล้วเขาก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เขาทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์ไม่เป็นเครื่องมือทางการเมืองเ
ครับ
อ่า
พราะฉะนั้นการถอยเนี่ยมันก็เท่ากับว่าเอ่อเขามองว่าเรื่องนี้มันไม่มันไม่ใช่เรื่องสำคัญไง
นั่นคือข้อที่หนึ่ง
อืม
แต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญสำหรับเขาจริงๆและปัญหานี้เป็นปัญหาสำคัญจริงๆสำหรับการเมืองไทย
ครับครับ อืม
อืมงั้นก็งั้นก็ไม่เป็นไร
เพราะฉะนั้นมันก็ตัดสินใจยาก
ไม่ต้องมาอ้างสองเจ็ดสองอะไรทั้งนั้นแหละ
มันก็ตัดสินใจยาก
คุณก็ถอนตัวเลยพรุ่งนี้
อ่า
แล้วคุณก็ปล่อยให้พรรคก้าวไกลเขาไอ้นี่ไปเอ่อปล่อยให้พรรคเพื่อไทยเขาจัดตั้งรัฐบาลไปแล้วพวกด้อมก็เงียบไปบ้างก็ดี
ผมว่าผมว่าก็อาจจะอาจจะต้องดูกระแสหน่อยหนึ่งดูการตอบรับของมวลชนว่ามวลชน
อืม
อ้าวพี่
ยอมถอยไหม
แล้วจะเอายังไงล่ะ
ผมไม่ผมก็ตัดสินใจลำบากว่ะ
อะไรวะ
ยากเนาะ
คืออย่างนี้
ต้องถามพี่ต้องถามประธานที่ปรึกษาพี่
ต่อให้คุณได้แลนสไลด์
อุ้ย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 ใจเย็นใจเย็น
ถึกแล้ว ต้องถามพี่ถึกแล้ว
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยจริงผมรออ่านอยู่ผมอยากรู้ว่าพี่ถึกว่าไง
ทางรายการติดต่อพี่ถึกด่วนนะฮะ
โฟนอินมาเลย
โฟนอินมาเลย
เออโฟนอินพี่ถึกมา
คืองี้ผมก็ยังลังเลใจอยู่ว่าจริงๆใจผมเนี่ยคิดว่าจะต้องปักหมุดเรื่องนี้ให้ได้แล้วมันเป็นตัวตนของก้าวไกลเพียงแต่ว่าสมมุติว่าครั้งหน้าคุณได้แลนสไลด์เจตจำนงประชาชนอยากแก้มากหนึ่งหนึ่งสอง
เอ่อ อ่า ครับ ครับ อืม อืม
แลนสไลด์เลยก้าวไกลอย่างไม่ต้องมีถกเถียงกันเลย
ครับ
เสนอไม่เสนอนโยบายอื่นด้วยเสนอนโยบายเดียวเลย
ครับ
และคนเลือกถล่มทลายแลนสไลด์คำถามคือว่า มันจะใช้เสียงข้างมากนั้นบังคับให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามนั้นในนามของเสียงข้างมากซึ่งมีความชอบธรรมนะ
อืม
แต่ว่าคนอื่นๆไม่ยินยอมพร้อมใจ
ใช่
คนอีกที่เหลือเนี่ย
ครับ
ห้าล้านคนหรือสี่ล้านก็ได้
อืม
ไม่ยินยอมพร้อมใจด้วยเนี่ยมันจะไปได้ไหมเนี่ยแล้วมาและการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองมันจะยั่งยืนไหมนี่เป็นคำถามที่ผมก็
อืม
หรือว่ามันจะต้องใช้กระบวนพูดไปเดี๋ยวจะกลายเป็นนายแบกเพื่อไทยนะ
อ่า
มันต้องใช้กระบวนการว่าให้พูดคุยเรื่องนี้อย่างค่อยเป็นค่อยไปหรืออย่างอาจารย์วิโรจน์บอกว่าใช้กระบวนการเหมือนที่ประยุทธ์ช่วงแรกๆทำ
ครับ
ไม่ดำเนินคดีกันหนึ่งหนึ่งสองใช้ในแง่ของการบริหารไม่ดำเนินคดี
อืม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 
แล้วปล่อยให้สังคมไทยมันมีวุฒิภาวะเรื่องนี้โตไปด้วยกันอะไรเงี้ย
อืม
แล้วตอนนั้นถึงจะไปแก้ให้มันลด
อ่า
ให้มันได้สัดส่วนของโทษ
ครับ
แก้ไขนะฮะแล้วก็ทำให้มันเป็นเครื่องมือทางการเมืองค่อยเป็นค่อยไป
ครับครับ ครับ อืม อืม
ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่เป็นเรื่องที่ไม่ใช่ภาระผมอะเป็นภาระก้าวไกลที่จะต้องคิด
อ่าใช่ <laughs> ที่ต้องหารือกันนะฮะ
อืม
อ่ะทีนี้การ
นี่ไง ไม่ใช่ภาระแต่คิดให้เสร็จ
ช่วยคิดแม
ชงให้เสร็จเลย
่
ก็เป็นข้อเสนอของประชาชนคนหนึ่ง
อ่าผมก็เสนออย่างเงี้ยพี่เอาก็
อ่า
มันเป็นเรื่องปกติธรรมดามีที่ไหนฮะ
ครับ
เอาอยากได้ร้อยได้ร้อยอ่ะมัน impossible
อืม ไม่ได้ฮะไม่ได้ฮะ
มัน impossible
นะฮะ การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในครั้งที่สองนะครับคุณวันมูฮัมหมัดนอมาทาก็กำหนดวันมาแล้วเป็นวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนะครับมีหนังสือในสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรส่งให้สสแต่ละคนนะครับว่าจะเริ่มต้นการอภิปรายใน วันที่ในเวลา เก้านาฬิกา
โหวตโหวต
อืม
สามสิบนาทีนะครับในการโหวต
วันนั้นก็โหวตเลย
ไม่ต้องอภิปรายแล้ว
โหวตเลยไม่ต้องอภิปราย
ฮะฮะ
อืม
ใดๆทั้งสิ้นแล้วนะครับ
แต่ถ้ามีคนอยากอภิปรายเขาต้องเปิดให้ไหมหรือไม่จำเป็นละไม่ต้องละ
ไม่น่าจะมีไม่น่าจะมีประเด็นเรื่องกับอภิปรายแล้วเพราะว่ามันถือว่าอันนี้เป็นวาระต่อเนื่องใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่มีผู้สื่อข่าวถามว่าจะเห็นชื่อคุณพิธากลับมาอีกรอบไหมในครั้งที่สองอันนี้คุณวันมูฮัมหมัดนอมาทาก็ปฏิเสธที่จะให้ความเห็นนะครับแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่มีคนถามเข้ามาเยอะว่าอ้าวแล้วเดี๋ยวสวเขาจะยื่นญัตติเช่นไม่สามารถนำมาโหวตในรอบที่สองได้
ครับ อันนี้ผมคิดว่าเพ้อเจ้อแล้วล่ะในทางกฎหมายมันไม่มีกล่าวอะไรเลยใช่มาตราสี่สิบเอ็ดอะไรนั้นใช่ไหม
ข้อบังคับที่สี่สิบเอ็ด อืมอืม ใช่ใช่เป็นข้อบังคับ
นะฮะอันนั้นอันนั้นมันไว้ใช้กับกฎหมายครับแต่ส่วนเรื่องของ
ครับ การโหวต
การโหวตนายกกี่ครั้งอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้เขียนไว้
อืมอืมอืม ครับ
ใช่
นะฮะคุณจะเอากฎหมายอีกอันนึงมาใช้พ่วงกับอีกอันนึงเนี่ยมันไม่น่าจะได้มั้งครับ
ครับ ฮะ ใช่ใช่ส่วนคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนนะครับเปิดเผยว่าได้หารือกับแกนนำพรรคเพื่อไทยเป็นการภายในถึงแนวทางการผลักดันคุณพิธาเป็นนายกก็ยืนยันว่าในการประชุมร่วมรัฐสภานัดต่อไปจะยังมีชื่อคุณพิธาเป็นนายกแน่นอน
นะ นะฮะส่วนสวนี่มาแล้วนะฮะคุณเสรีสุวรรณภาดลนะฮะกล่าวถึงกระแสข่าวที่สวเนี่ยนะครับจำนำข้อบังคับที่
นะครับ อืมฮะ
สี่สิบเอ็ด ในการประชุมรัฐสภามาใช้ในการลงมติเลือกนายกที่ห้ามเสนอยติเดิม
ครับ อืม
ในการประชุมรัฐสภาที่คาดว่าจะมีขึ้นในวันที่ สิบเก้า โดยระบุนะครับว่ามันเป็นเรื่องตรงไปตรงมาเมื่อเสนอและตกไปแล้วจะไม่ให้เสนอซ้ำในสมัยประชุมนี้เว้นแต่ว่าได้รับอนุญาตจากประธานรัฐสภาว่ามีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงอาทิญัตติที่ผ่านนะครับมาเนี่ยคือเลือกคุณพิธาเป็นนายกเพียงคนเดียวแต่หากมีการเสนอเหมือนเดิมนะครับ
อืม
กลับเข้ามาอีกครั้งไม่สามารถทำได้ ความหมายของคุณเสรีน่าจะเป็นว่าถ้ามันมีการแข่งขึ้นมา
ครับ
อ่าก็อาจจะโหวตแข่งกันได้อะไรอย่างเงี้ย
เช่นมีชื่อคุณพิธาแล้วมีอีกชื่อหนึ่ง
นะฮะบิ๊กป้อม
อาจจะเป็นพลเอกประวิตร
บิ๊กป้อมซึ่งเป็นความฝันของด้อมส้มเยอะเลยอะไรเงี้ยนะฮะ
อ่ะอันนี้อันนี้ซึ่งถือว่าไม่ผิดตามข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด
นะฮะผู้เสนอข่าวนะครับนะฮะถามว่าหากเสนอคุณพิธาพร้อมกับการเสนอคนอื่นนั้นทำได้หรือไม่คุณเสรีกล่าวว่ามีโอกาสเป็นไปได้
ฮะ ครับ อืม อืม
หากประธานรัฐสภาอนุญาต
อืม
และเมื่อถามย้ำแนวทางนี้มาจากเสรีเองหรือสวคนอื่นร่วมแสดงความคิดเห็นด้วยคุณเสรีกล่าวว่าเป็นการพูดคุยกันในกลุ่มสว
อืม ใช่
และเมื่อถามถึงเอกสารหลุดออกมาเพื่อให้สวดำเนินการในเรื่องดังกล่าวหากการประชุมรัฐสภาครั้งที่สองให้หยิบยกเรื่องข้อบังคับ
ครับ
สี่สิบเอ็ด ขึ้นมาพิจารณาเหมือนมีใบสั่งคุณเสรีกล่าวว่าไม่หรอกเป็นเพียงแค่การหารือกันในกลุ่ม
อืม
และถามว่าที่ผ่านมาข้อมูลนะครับหลุดมาจากไลน์ของสวบ่อยครั้งกังวลหรือไม่
อืม
ว่าจะมีหนอนบ่อนไส้นำข้อมูลมาให้พรรคก้าวไกลคุณเสรีกล่าวว่าไม่เป็นห่วงเพราะคนหมู่มากย่อมมีความเห็นต่าง
ครับ อืม
และคนเห็นต่างก็นำไปส่งช่วงหลังจึงระมัดระวังมากขึ้นนะ
อ่าใช่ส่วนคุณประพันธ์คุณมีสวอีกท่านหนึ่งนะครับบอกว่ากรณีชื่อของคุณพิธาเนี่ยจบไปแล้วเพราะว่าได้เสียงเห็นชอบเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ถึงกึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกสองสภาตามรัฐธรรมนูญมาตราสองเจ็ดสองจึงทำให้ญัตติดังกล่าวเนี่ยเป็นอันตกไป
นะฮะ
นะครับอันนี้เป็นความเห็นของสวประพันธ์นะฮะ ทีนี้ตัวข้อบังคับเอง
นะแต่ว่าข้อคิดเห็นต่างกับคุณเสรีนิดนึงคุณเสรีบอกมันมีข้อยกเว้นตรงที่ว่าถ้าประธานอนุญาต
ครับ อ่า ใช่
ก็ได้แต่คุณประพันธ์บอกว่าประธานรัฐสภาไม่มีอำนาจที่จะเปิดให้มีการลงคะแนนใหม่ได้
ใช่ เอ้า
อ่า
<laughs> ข้อบังคับสี่สิบเอ็ดนี้ก็บอกไว้เลยนะฮะ
นะฮะพวกคุณก็ยังงงกันเองเลยฮะ นะครับ
<laughs> ประธานอนุญาตหรือว่ามีเหตุอันที่สามารถที่จะนำกลับมาพิจารณาได้
นะ นะฮะแต่คุณประพันธ์ก็บอกว่าหากระหว่างนี้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้คุณพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะเสนอชื่อคุณพิธารัฐสภาพิจารณาดังนั้นจึงไม่ควรไปปลุกความหวังพวกด้อมส้มแบบผิดๆควรยอมรับและเคารพมติโดยชอบของรัฐสภาหยุดปลุกมวลชน
อ่า ครับครับ อืม
เพื่อสร้างปัญหาให้บ้านเมืองนะเพราะความดื้อรั้นมีแต่จะเกิดหายนะให้แก่ตนเอง
อืมครับ
เออ ก็ คือเขามีสามเจ็ดหกอยู่ในมืออยู่แล้วไม่ใช่เหรอหมายถึงว่าเขาสามารถ control เรื่องนี้ได้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ใครมีสามเจ็ดหกอยู่ในมือพี่
ใช่
หมายถึงว่าถ้าเขาไม่โหวตให้อ่ะเขาก็ไม่โหวตแปดสิบสามคนอ่ะ
อืม
อ้าวเขาไม่โหวตอยู่แล้วไง
อืมอืม
เออเออหกสิบกว่าคนเนี่ย
อ่าเขาไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
เขาไม่โหวตอยู่แล้วใช่ไหมแล้ว
ครับ
ทำไมถึงจะไปใช้วิธีแท็กติกแบบนี้ล่ะด้วยการไม่ยอมให้เสนอชื่อ
อืม
อืม
เป็นซ้ำสอง
เขาก็เขาก็ไอ้นี่ไปเรื่อยๆพี่หาช่องหาอะไรใหม่ไปเรื่อยๆเพราะว่าถ้าเขายังดันทุรังแบบเดิมเขาจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ไง
อืม
อ่า
นี่เอาของใหม่ๆมา
ใช่ใช่
เอาของใหม่ๆมาเล่นเรื่อยๆ
ครับ
ฮะ
อืม
แต่ก็ต้องยอมรับแหละว่าการโหวตครั้งที่สองครั้งที่สามมันจะไปเรื่อยๆเนี่ยมันไม่ง่ายแล้ว
อืม
ครับ
เพราะว่าเขาแย้มไตมาแล้วใช่ไหมฮะว่า
อืม
เพราะว่าครั้งที่สามครั้งที่สี่เนี่ยมันจะเริ่มสร้างความชอบธรรมให้กับรัฐบาลเสียงข้างน้อย
อืม ครับ ใช่
อืม
เสนอแข่ง
ครับ
ใช่ไหม
อืม
ถ้าเกิดจะโหวตพิธาซ้ำอีกซ้ำอีกซ้ำอีกไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าครั้งที่สี่
อืม
ครั้งที่ห้าเสนอบิ๊กป้อมพรวดขึ้นมาแข่งด้วยแล้วสวโหวตไปเลย
อืม
เนื่องจากว่าประชาชนรอรัฐบาลใหม่ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย
ครับ
มันจะมันจะเป็นปัญหาเยอะเออแล้วมันก็จะทำให้ขั้วแปดพรรค
อืม
มีปัญหาด้วย
อ่าใช่ใช่ครับเพราะว่าคุณหมอชลน่านศรีแก้วก็ให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนหน้านี้ด้วยเหมือนกันนะฮะว่าเนี่ยมันมีข้อเท็จจริงบางอย่างที่น่าสนใจก็คือว่าเหมือนได้ยินมาว่าการโหวตครั้งที่สองเนี่ยอาจจะมีชื่อของพรรคการเมืองในฝั่งสิบพรรคเนี่ย
อืม
เสนอชื่อพลเอกประวิตรขึ้นมานะฮะประเด็นนี้เดี๋ยวมาคุยกันเพิ่มเติมเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งก่อนช่วงหน้าไปฟังความเห็นทั้งคุณหมอชลน่านมีทั้งคุณชัยธวัฒน์นะครับคุณประเสริฐและคุณพิธาริมเจริญรัตน์นะครับเกี่ยวกับการโหวตนายกรัฐมนตรีในรอบที่สองติดตามได้ช่วงหน้าครับ ช็อปจุใจตลอดเดือนกรกฎาคมนี้กับ Your Voice Matter Set ของใช้ไม่ว่าจะเป็นสบู่เหลวกระเป๋าผ้ายาสีฟันกระบอกน้ำสบู่ก้อนพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท Your Voice Matter Set ของกิน Voice Popcorn กระเป๋าผ้าน้ำพริกตาแดงแม่เจ้า Voice ทูน่าหยองมันหวานพิเศษเพียง แปดร้อยเก้าสิบ บาทโทรเลย ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ ร่วมสนับสนุนสินค้าสื่อฝ่ายประชาธิปไตย